ทุกขสัจกับทุกขเวทนา ทุกข์ อนิจจัง ทุกขขัง อนัตตา สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นอนัตตา ทุกขเวทนา เวทนาใดๆ เวทนานั้นถึงการประชุมลงในความทุกข์ เวทนามีสาม สุขเวทนา สุขก็เดินไปสู่ความทุกข์ และเดินไปสู่ความแตกสลาย แตกดับ ทุกขเวทนา ก็เดินไปสู่ความทุกข์ และเดินไปสู่ความแตกสลาย แตกดับ อทุกขมสุข ก็เดินไปสู่ความทุกข์ และเดินไปสู่ความแตกสลาย แตกดับ หรืออุเบกขาก็เป็นทุกข์ และเดินไปสู่ความแตกสลาย แตกดับ ดังนั้น คำว่าทุกข์ หมายถึงการแตกสลาย ทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ทุกขสัจ ทุกขสัจในอริยสัจจึงกินความกว้าง สรรพสิ่งใดๆที่เป็นรูปและนาม ที่เดินไปสู่การแตกดับ นั่นคือกองทุกข์ทั้งหมด พระองค์จึงบอกว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ขันธ์ทั้งห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มีการแตกดับ ทั้งหมดจึงเป็นทุกขสัจ นี่คือทุกข์ในอริยสัจสี่ คำว่าทุกข์ ซึ่งมีความหมายซ้ำซ้อนหลายๆกรณี เรื่องของทุกข์จึงมีความหมายกว้างกว่าความรู้สึกที่เป็นทุกข์ ตัวอย่าง หนังสือก็เป็นทุกข์ ขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์ อุปาทานในขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์ อุปาทานขันธ์ก็เป็นทุกข์ เพราะเข้าไปยึดในสิ่งที่เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะการแปรปรวนของรูป ทุกข์ในความหมายคือความไม่เที่ยง แปรปรวน เปลี่ยนรูป อนิจจง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์